เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยสืบราชการลับของราชอาณาจักรเอลฟรีเดน หรือราชอาณาจักรฟรีโดเนียในตอนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือหน่วยแมวดำนั่นเอง โดยเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทของหน่วยแมวดำนี้ที่มีต่อโซมะ ภายในนิยายต่อจากเล่มที่สามเลยนะครับโดยเรื่องราวภายในจะเป็นเช่นไรนั้น ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ อ่าจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว โซมะได้ทำการสั่งประหาร สิบสอง ขุนนางที่มีแนวโน้มว่าจะทำตัวเป็นนกสองหัว จึงทำการตัดไฟแต่ต้นลม โดยการสั่งให้หน่วยลับที่ทำการคัดเลือกบุคลากรเข้ามาโดยฮาคุยะและตัวของโซมะเอง เป็นผู้จัดการขุนนางทั้ง สิบสอง คนนี้ โดยหน่วยนั้นมีชื่อว่าหน่วยแมวดำ ผู้นำของหน่วยแมวดำนั้นเป็นชายสวมหน้ากากสิงโตที่มีรูปร่างสูงใหญ่เกือบสองเมตร เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ดูน่ากลัวเลยทีเดียว เขาคนนั้นมีชื่อว่าคังเงโทรา เป็นหัวหน้าของหน่วยแมวดำนี้ หลังจากที่หน่วยแมวดำได้ทำการสังหาร สิบสอง ขุนนางที่ทำการทุจริต รวมถึงได้ทำการรวบรวมข้อมูลการทุจริตของเหล่าบรรดาขุนนางทั้ง สิบสอง ตระกูลนี้ออกมาแล้ว พวกเขานั้นก็ได้มีบทบาทต่อไปในนิยายเรื่องนี้ดังต่อไปนี้ ภายหลังจากที่โซมะได้ทำการควบรวมราชอาณาจักรเอลฟรีเดนเข้าร่วมกับราชรัฐอมิโดเนียแล้ว ก่อตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่า ราชอาณาจักรฟรีโดเนีย ในช่วงศักราชมหาทวีปที่ หนึ่งห้าสี่หก วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ณ เมืองหลวงพานนำ ในขณะที่โซมะได้เดินทางไปหาอดีตพระราชาอันเบิร์ต เพื่อทำการพูดคุยเกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมตัวราชาอันเบิร์ตถึงได้ยกบัลลังก์ให้แก่ตัวเขา รวมถึงทำไมเกออกคามายจึงได้ทำการรวบรวมเหล่าบรรดาขุนนางที่ตั้งใจจะก่อกบฏ แล้วทำการกำจัดภายในครั้งเดียวเพื่อตัวโซมะซึ่งไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย ระหว่างการพูดคุยของโซมะกับราชาอันเบิร์ตนั้น หน่วยแมวดำนี่เองก็เป็นหน่วยลับที่ทำการคุ้มครองตัวโซมะราชาอันเบิร์ตรวมถึงราชินีเอลิชาเอาไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งงานของหน่วยแมวดำ หลังจากวันที่โซมะได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับเหตุผลของราชาอันเบิร์ตแล้ว โซมะก็ได้ทำการบริหารบ้านเมืองต่อไปในอีกช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่งในช่วงกลางเดือนสามศักราชมหาทวีปที่หนึ่งห้าสี่เจ็ดในเมืองหลวงพานนำนั่นเอง ขณะที่อาทิตย์ตกดินก็มีเงาของคนสามคนวิ่งไปในเมืองหลวง ผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เพิ่งปิดลงมา เงาเหล่านั้นพยายามมุ่งหน้าไปยังตรอกที่ไม่มีแสงไฟมอสส่องไปถึง พร้อมทั้งพยายามหันหลังกลับไปมองเป็นครั้งคราว แต่แล้วในที่สุดอึก หนึ่งในสามคนนั้นได้เกิดล้มลง เนื่องจากถูกมีดคูครีปักเข้าที่กลางหลัง ทำให้คนที่ไล่ตามมาเข้าใกล้ตัวเขาได้ ดังนั้นเงาอีกสองคนที่รู้ตัวจึงกระพริบตามองกัน แล้วทำการแยกตัวออกไปทางซ้ายและทางขวาในทันที และจากกลิ่นอายของคนที่ทำการตามเงาทั้งสามมา ก็จะเห็นได้ว่า คนที่ตามมานั้นได้ติดตามไปทางด้านซ้าย ดังนั้นคนที่หนีมาทางด้านขวา แม้จะเห็นใจพวกพ้อง แต่อีกใจหนึ่งก็โล่งใจที่ตนเองน่าจะเป็นผู้ที่หนีรอด แต่ทว่าเขาก็ต้องหยุดฝีเท้าลง เนื่องจากมีชายร่างใหญ่ บรรยากาศที่ดูไม่ธรรมดา ตัวสูงเกือบจะสองเมตร ร่างกายบึกบึน สวมเกราะสีดำ บนใบหน้านั้นสวมหน้ากากที่จำลองมาจากเสือเขี้ยวดาบสีดำ หลังจากเห็นรูปร่างเช่นนั้น เงาคนนี้ก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า เสือดำแห่งพานนำ ชายผู้นี้อดไม่ได้ที่จะพึมพำเช่นนั้นขึ้นมา เนื่องจากในบรรดาของย่า หรือก็คือพวกสายลับที่ทำการปฏิบัติการอยู่ในราชอาณาจักรฟีโดเนีย ได้มีข่าวลือว่าในราชอาณาจักรฟีโดเนียนั้นมีเสือดำอยู่ หากย่าผู้ใดที่มองเห็นสิ่งนั้นก็จะไม่สามารถกลับไปได้ และหากจะถามว่าหากข่าวลือที่ว่าหากใครพบเห็นเสือดำแห่งพานนำนั้นจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับไปได้ และทำไมจึงได้เกิดข่าวลือเช่นนั้นขึ้นอีก ก็เนื่องจากเสือดำแห่งพานนำนั้นจะเลือกสังหารเฉพาะย่าหรือก็คือสายลับอย่างแม่นยำและไม่ลงมือกับพ่อค้าที่บังเอิญผ่านมาเห็นเข้า ดังนั้นข่าวลือเกี่ยวกับตัวตนของเสือดำแห่งพานนำจึงเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นมาจากข่าวลือจากบรรดาพ่อค้าที่ได้ประสบพบเจอมากับตนเองนั่นเอง ซึ่งในเบื้องหน้าของเงาที่กำลังยืนพึมพำอยู่ตรงนี้นั้น ก็เรียกได้ว่าคงจะเป็นเสือดำแห่งพานนำไม่ผิดอย่างแน่แท้ ระหว่างที่เงานั้นกำลังรู้สึกสับสนว่าตนเองควรจะทำตัวเช่นไรต่อไป เสือดำตนนั้นก็ได้เอ่ยออกมาว่า ยอมแพ้เสียเถิด นายข้ามีเมตตา หากไม่ต่อต้าน เจ้าก็จะได้รับประกันความปลอดภัย แม้ว่าเสือดำจะพูดออกมาเช่นนั้นด้วยน้ำเสียงที่อื้ออึง แต่ในฝ่ายของเงานั้นกลับไม่สนใจคำพูดของเสือดำ แต่กลับยิ้มขึ้นมา แล้วตะโกนกลับออกไปว่า เฮ้อ เจ้าคนไร้ศรัทธา พวกเราน่ะไม่เสียดายชีวิตหรอก จากนั้นเงาก็ได้ชักดาบสั้นออกมาสองเล่ม แล้วพุ่งเข้าไปหาเสือดำ ยา ในขณะที่ดาบสองเล่มของเงากำลังจะถึงตัวของเสือดำนั้น เสือดำก็ชักดาบโอทาจิขึ้น แล้วฟาดฟันลงไปยังร่างกายของชายคนนั้น จนกระทั่ง ร่างขาดสะพายแล่งในทันที ในวินาทีที่ร่างกายของชายผู้นั้นขาดเป็นสองท่อน ร่างกายของเขาก็ถูกหุ้มด้วยเปลวเพลิง เสือดำที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่คิดว่า ตั้งใจจะปิดปากตัวเองด้วยความตายและเผาร่างเพื่ออำพรางหลักฐานตั้งแต่แรกสินะ <laughs> จากนั้นเสือดำคังเงโทระก็ได้สะบัดดาบที่เปื้อนเลือดด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายอารมณ์นัก เนื่องจากสำหรับตัวเขาแล้ว หากเป็นในอดีต การได้ยอมสละชีพเพื่อความจงรักภักดีนั้นอาจจะดูเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แต่การสละชีพให้แก่เจ้านายที่ใช้ชีวิตของลูกน้องเป็นหมากนั้น ถือได้ว่าเป็นการตายที่ไร้ค่าสำหรับตัวคังเงโทระณเวลานี้ ก่อนจะรู้ตัวอีกทีก็ได้มีเสียงของเงาอีกคนหนึ่งเรียกขึ้นมาว่า ท่านคังเงโทระครับ เมื่อรู้สึกตัวคังเงโทระก็มีพวกผู้ชายสวมหน้ากากสีดำเข้ามาล้อมเอาไว้อย่างมากมาย แน่นอนว่าพวกเขาก็คือสมาชิกของหน่วยแมวดำ หน่วยข่าวกรองหัวกะทิที่สังกัดขึ้นตรงกับโซมะ มีหน้าที่ในการปกป้องราชอาณาจักรฟรีโดเนียแห่งนี้จากในความมืด คังเงโทระที่เห็นลูกน้องเข้ามารายงานผล ก็ทราบได้ว่าเงาคนอื่นๆเองก็ยอมสละชีพเช่นเดียวกันกับเงาผู้นี้ จากนั้นหน่วยแมวดำทั้งหน่วยก็ได้หายตัวเข้าไปในความมืด A few moments later. หลังจากนั้นประมาณ สามสิบ นาที ณ ห้องบริหารงานในปราสาทพานนำ ในค่ำคืนของเดือนมีนานั้นก็ถือได้ว่าอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อย ในขณะที่โซมะได้ให้ลีเชียมาช่วยทำงานเอกสารอยู่ในห้องทำงานนั้น จู่ๆบานกระจกเลื่อนข้างๆระเบียงก็เปิดออก เมื่อโซมะหันกลับไปดูก็พบกับคังเงโทระที่ทำการสวมเกราะโลหะสีดำที่ยังคงเปื้อนเลือดยืนอยู่ แหม ดีจริงๆแฮะ ที่ในห้องตอนนี้มีแค่เรากับลีเชียอยู่ ถ้าเกิดมีพวกเมจอยู่ด้วยแล้วก็คงจะตกใจกับเลือดที่ติดอยู่จนเป็นลมเอาเลยนะ ระหว่างที่โซมะกำลังคิดเช่นนั้น ก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า เลือดมัน ลีเชียกล่าวขึ้น พลางทำท่าจะเอาผ้าที่อยู่ใกล้ตัวไปเช็ดเลือดให้ แต่ในฝ่ายของคางเงโทระนั้นกลับยกมือขึ้นมาห้ามเอาไว้ ก่อนจะเอ่ยว่า เป็นเลือดที่กระเซ็นนะครับ ไม่ต้องรบกวนองค์หญิงหรอก เช่นนั้นเหรอคะ แล้วก็โอทาจิที่ได้รับมาจากฝ่าบาทนี่ คมมากเลยนะครับ คังเงโทระทำการแตะมือไปยังดาบโอทาจิที่ได้รับมาจากโซมะ พลางก้มหัวลงให้กับโซมะ สำหรับโซมะแล้ว เห็นได้ว่าดาบโอทาจินั้นเป็นอาวุธที่มีความยาวอย่างมาก หากผู้ใช้มีความสูงเพียงครึ่งๆกลางๆ ก็จะไม่สามารถใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่สำหรับคังเงโทระที่มีร่างกายใหญ่โตนั้น ถือได้ว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใด โซมะที่เห็นว่าการให้ดาบกับคังเงโทระไปมีประโยชน์จึงได้เอ่ยไปว่า งั้นเหรอ นายปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ภายใต้หน้ากากเสือดำก็มีเสียงหัวเราะเบาๆออกมา ทำให้โซมะได้แต่แปลกใจจึงได้ถามออกไปว่า อะไรน่ะ เมื่อกี้ฉันพูดอะไรตลกๆไปงั้นเหรอ <laughs> เปล่านะครับ ข้าแค่คิดว่าตัวข้าน่ะมีเจ้านายที่ดีนะครับ เอ๊ะ ประชดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าครับ นี่เป็นใจจริง โซมะยังคงสงสัยว่าเหตุใดกันคังเงโทระจึงได้เอ่ยชมว่าตนเองเป็นเจ้านายที่ดีสำหรับเขา แต่ก็เข้าใจได้ว่าการปรากฏตัวของคังเงโทระคงไม่ใช่มาเพื่อเป็นการพูดคุยสัพเพเหระ แต่คงเป็นการรายงานอะไรบางอย่าง จึงได้เอ่ยออกไปว่า ถ้าอย่างนั้นมีอะไรจะรายงานงั้นเหรอ เมื่อเห็นโซมะตั้งคำถามมาเช่นนั้น คังเงโทระก็ได้เอ่ยตอบกลับไปว่า ครับ เมื่อวานการเคลื่อนไหวใหญ่ของย่ามีความแข็งขันขึ้นครับ โซมะที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่คิดว่าหืมสายลับเยอะขึ้นงั้นเหรอ สายลับจากประเทศอื่นกำลังเคลื่อนไหวอย่างลับๆอยู่รอบๆปราสาทสินะ จากนั้นโซมะก็ได้เอ่ยถามออกไปว่า ของจักรวรรดิแกนเคออสงั้นเหรอ ไม่ครับ ถ้าเป็นจักรวรรดิคงไม่ลำบากแบบนี้ครับ เพราะว่าทางจักรวรรดิกับทางเรามีความเชื่อมโยงกันอยู่ในระดับหนึ่ง พวกเขาคงจะยอมรามือไปก่อนที่จะเกิดการฆ่าฟันนะครับ เชื่อมโยงอย่างนั้นเหรอ ตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกันอยู่สินะ ครับ เราแลกเปลี่ยนข้อมูลประเทศที่สามกันอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างนี้นี่เอง ในความมืดก็มีกฎของความมืดอยู่สินะ ถ้าอย่างนั้นสายสืบที่เคลื่อนไหวอย่างลับๆที่พูดถึงอยู่ในตอนนี้น่ะ มาจากประเทศไหนล่ะ แม้ว่าจะถูกอำพรางไปแล้วจึงไม่มีหลักฐาน แต่คาดว่าคงจะเป็นรัฐสันตะปาปานะครับ รัฐสันตะปาปารูนาเรียอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเบื้องหน้าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐสันตะปาปานี่นะ ก็จริงที่เป็นเช่นนั้นครับ แต่ว่าสายสืบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ส่งไปยังประเทศของศัตรูเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งไปเพื่อรวบรวมข้อมูลและเตรียมการสำหรับการเจรจาด้วยเช่นกันครับ งั้นเหรอ งั้นที่มีการเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันขึ้นมานี่ก็ ใช่ครับ เร็วๆนี้อาจจะมีการเคลื่อนไหวก็ได้ ฮะ ยุ่งยากจังแฮะ โซมาได้เอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น ก่อนจะคิดแค่เพียงว่า หวังว่าคงจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นนะ แต่อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของรัฐสันตะปาปาลูนาเลีย ก็ได้มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ขึ้นมา หลายวันหลังจากที่โซมะได้รับรายงานจากคังเงโทระนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น ก็จะถูกหยิบยกไปในภายภาคหน้า เอาละครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับ กับบทบาทของหน่วยแมวดำหน่วยลับของราชอาณาจักรเอลฟรีเดน ซึ่งทำการปกป้องราชอาณาจักรเอลฟรีเดน หรือราชอาณาจักรฟรีโดเนียอย่างลับๆจากในเงามืดนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าตัวของคังเงโทระนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถในการต่อสู้อย่างมากมาย และที่สำคัญในขณะที่คังเงโทระเข้ามารายงานข้อมูลกับโซมะอยู่นั้น จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของลีเชียที่มีต่อคังเงโทระเห็นได้ว่าเป็นความห่วงใยที่มีให้อย่างมากมาย ราวกับว่าตัวของคังเงโทระนั้นจะเป็นคนรู้จักมักจีมาตั้งแต่สมัยเด็กของตนเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวตนของคังเงโทระก็ยังคงเป็นความลับต่อไป ในท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่รับชมรับฟังกันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe ที่ยังเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย